สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ทุกคนนะคะ หลังจากห่างหายจากโซเชียลกันไปนานนะคะ คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ยคิดถึงกันจังเลยนะคะ ที่ไม่ลงเลยเพราะว่าไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดีนะคะ ก็วันนี้เพิ่งกลับมาจากงานมอเตอร์โชว์ค่ะเหนื่อยมากเลยคนเยอะคนเยอะมากวันสุดท้ายคนเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็รอดูนะคะว่ายอดการจองของรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะเยอะอะไรขนาดไหนนะคะ วันนี้ก็มาทักทายเท่านี้ละค่ะเพราะไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดีนะคะ ก็คิดถึงทุกๆคนมากเลย เพราะว่าไม่ได้อัดจาก Socialcam มานานมาก เพราะไม่รู้จะอัดอะไรดี พูดเรื่องอะไรดีนะคะ ก็จะพูดเรื่องการเมือง ก็เดี๋ยวจะไปกระตุ้นต่อมคนบางคนที่ มีทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ ยังไงแล้วก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ต้องกดไลค์ด้วยนะคะ โอเค ยังไงแล้วก็ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จะเข้าหน้าฝน เอ้ยไม่ใช่ค่ะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ลืมฤดูไปเลยเนาะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็คิดถึงทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ